ว้าวว้าวว้าววันนี้หน้างานของเรารถอะไรเข้ามานะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารถมาส่งอะไร มากันสองคน รถอะไรกันนะ วันนี้มาส่งอะไรกันบ้างนะคะ ที่บ้านเดี่ยวพนัสนิคมหลังที่สามของเรานะคะ ก็รถก็กำลังถอยหลังนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้มาส่งอะไรคะเนี่ย
ลงสีครับ
อ๋อส่งสี แล้วข้างบนคืออะไรอ่ะ
ลังไวนิลครับ
ลังไวนิล อ๋อ มากี่คนนะมาสองคนเองเหรอ มากี่คนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พนักงานนะ
อ๋อไม่ใช่พนักงาน วันนี้มาส่งซะเย็นเลยอ่ะ
มาแล้วรอบหนึ่งเขาขึ้นสั่ง
เอารอหนูมารอบหนึ่งหนูมาส่งอะไรอ่ะ
มาส่งป้าครับป้า
ผ้า ผ้าทำฝ้าเหรอ
ใช่มาส่งป้า
อ๋อ มาส่งฝ้า
ป้าเพดานนะ
น้องบอกมาแล้วรอบหนึ่งมาส่งฝ้า อ๋อ โฟร์ซีซั่น สั่งไม่กี่ถังอ่ะ
วันนี้สองถังแล้วก็วันนี้สามถัง
อ๋อ มาส่งสีโฟร์ซีซั่น สองถังสามถัง อ่า น้องมาส่งของ น้องก็กำลังเอาของลงนะคะ อันนั้นอะไรกระดาษทรายเหรอคะ
ราคา
แล้วไปส่งไหนอีกคะเนี่ย
ไป น้ำมะตูมครับ
นามาตูม ก็ยกกันไปสองคนเดียว เก่งมากๆเลยตัวเล็กๆ อันนี้ก็เป็นสีรองพื้นนะคะ ที่จะเอามาทาบ้านเดี่ยวของเราหลังนี้หลังที่สามพิกัดที่พนัสนิคม รอบแรกหนูมาส่งอะไรบ้างนะ
ส่งฝ้า
ฝ้า
ศิลาย
เยอะไหม
ฮะ
ฝ้าซีลายเยอะเปล่า
เนี่ยฮะในกอง
เยอะอยู่ใช่ไหม <laughs> อ่า นี่รถก็เป็นรถส่งของนะคะ ที่มาส่งของหน้างานบ้านของเรานะคะ แล้วก็สั่งของไว้เพื่อที่จะพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะได้ทำการทาสีนะคะ
อ่ารถตั้งนานเขาต้อง
นี่หน้างานของเรานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แน่นอนเลยค่ะ พรุ่งนี้เราจะอัปเดตกันต่อเลยนะคะสำหรับหน้างานบ้านเดี่ยวหลังที่สามของเรานะคะ นี่ก็เป็นรถส่งของนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าบ้านของเรานะคะ ก็เริ่ม ฉาบแล้วนะคะ มาซะเย็นเลย สองรอบ ก็เสร็จแล้วก็จะกลับกันแล้ว นี่ก็เป็นรถส่งของคันเล็ก
นี่ตรงไหนอ่ะ ไปนากะปิ
ไอ้ช่างก็ คุยกับ คนส่งของนะคะ หลังจากที่ได้บิลแล้ว วิ่งไปนามาตูมต่อเลยเนาะ <laughs> ก็มัดอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เสร็จแล้ว น้องก็จะไปส่งของที่นามาตูมต่อเลยนะคะ มาเร็วไปเร็ว มาส่งสองรอบเลย สำหรับรถส่งของนะคะ อยู่ใกล้ๆแถวพนัสนิคมเองค่ะ นี่ก็เป็นหน้างานนะคะ อัปเดตหน้างานของเราต่อกันนะคะ ว่าไงนะคะ อ๋อค่ะ อันนี้ทำอะไรกันคะเนี่ย สองคน ยังไม่เลิกงานกัน ขยันมากๆเลย สำหรับช่างโครงการ เก็บรายละเอียด หนูเห็น ใช้สว่านเจาะเจาะอะไรนะมา มาตอนเช้า
อ๋อตอนเช้าไอ้
เจาะอะไรนะคะ
แยกติดตรงนี้หน่อยติด
อ๋อ เก็บงานกัน
จะได้ทาสี
อ๋อ แยกข้างๆใช่ไหมคะ ช่างเด็ด
ครับ
อ๋อ แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้ทาสีรองพื้นครับผม
อ๋อ ทาสีรองพื้น เสร็จมาแล้วมั้งต้นเสา
ครับผม
เสร็จแล้วเนาะ อันนี้ก็คือ ฉาบ
เก็บร่อง
เก็บร่อง ฉาบเก็บร่อง ก็เสร็จแล้วมั้งเนาะ เก็บร่อง นี่ก็อัปเดตหน้างานนะคะ บ้านของเรานะคะ ช่างก็ทำการฉาบร่องทั้งสองด้านนะคะ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ฉาบเสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะอ๋อ
ครับผม
ฉาบเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ลงมือทาสีกันเนาะ
ทีนี้จะทาสี
อันนี้ก็จะเป็นงานฉาบเนียนๆของเรานะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังที่สามนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นงานฝ้านะคะ ซึ่งช่างฝ้าน่าจะมาอีกวันสองวันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ฝ้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำการทาสีรองพื้นใช่ไหมคะช่างเด็ด
ครับทาสี
ทาสีรองพื้น อันนั้นสีอะไรมั่งคะ สีฟ้านี่คือ สีรองพื้นปูนใหม่เหรอ
มีสีรองพื้นปูนไม้แล้วก็สีจริงสามถังครับ
อ๋อ เราก็รองพื้นก่อนเนาะ
ครับผม
ทำการรองพื้นก่อนนะคะสำหรับบ้านนะคะ เดี๋ยวช่างฝ้าก็ใกล้มาแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ อันนี้ก็คือหน้างานบ้านเดี่ยวหลังที่สามของเรานะคะ ก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ อันนี้ปรับดินแล้วเหรอคะ อันนี้ปรับดินแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ปรับดินแล้วใช่ไหม หน้าบ้าน
เหลือแต่ตรงนี้แหละคุณตุ๊กไอ้ตรงนี้ปรับเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ปรับระดับได้แล้ว
อ๋อ อันนี้คือเดี๋ยวเตรียมเท
เตรียมเตรียมเทอย่างเดียว
เทสแตมป์
ครับ
แล้วหลังคามาตอนไหนไม่รู้
หลังคายังไม่มาวัด
อ๋อ เหลือ เหลือเขามาวัดใช่ไหม
ครับผม
เราใช้เป็นหลังคาอะไรนะคะ
เป็นแผ่นไม่ได้ชิดครับผม
อ๋อ เมทัลชีต มาตัดเลยเนาะ ถึงหน้างานกันเลย อันนี้ปรับพื้นแล้วนะคะสำหรับพื้นของเรานะคะที่บ้านเดี่ยวหลังที่สามนะคะ เดี๋ยวเรารอทำเป็นคอนกรีตสแตมป์กันต่อเลยนะคะ อันนี้ทำการฉาบให้มันเรียบใช่ไหมคะช่างเด็ด
ครับผม
ใช่ไหมทำให้มันเรียบใช่ไหมอ๋อ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อัปเดตหน้างานวันนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube นะคะกรชัยสร้างบ้านให้หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ